สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะของชิ้นที่2ของวันนี้นะ ชิ้นแรกก็จะเป็นลิปมันนะคะ ชิ้นที่2ตัวนี้ น่าจะเป็นไฟเบอร์ค่ะ ที่ชอบทานนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากแอปน้ำเงินนะคะ Lazada เหมือนกัน ได้ของครบถ้วนตรงปกนะคะ อันนี้เป็นร้านประจำค่ะที่ซื้อประจำ อันนี้อยู่ที่ซองละ 124 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด 15 ซอง ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายลดพุงนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณ แล้วก็รสชาติอร่อยมาก เป็นแอปเปิลเขียว รสแอปเปิลเขียวชอบมากเลย เคยกินไฟเบอร์มาหลายยี่ห้อนะคะ แต่ก็มาถูกใจยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็กินประจำไม่เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นนะตอนนี้นะ ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ พอเราอายุเยอะแล้วใช่ไหมแบบ 40 อัพอย่างเงี้ย เรื่องระบบขับถ่ายมันก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้วอะ กินพวกนี้มันจะช่วยได้ ช่วยให้แบบว่าโล่งได้อะค่ะตัวนี้ เราก็เข้าห้องน้ำทุกวันดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ซื้อมาแบบจากราคาถุงละ 124 ซื้อ 2 ถุงจะเหลือราคาประมาณ 214 บาทนะคะ แล้วก็เราเก็บโค้ดส่งฟรีอะในแอปน้ำเงินนะ Lazada ก็คือได้ซื้อแล้วก็ได้ค่าส่งฟรีนะคะ ไม่เสียค่าส่ง แล้วก็ได้ส่วนลดอีกเก็บเหรียญน่ะ ก็เหลืออยู่ 208 บาท จาก 2 ถุง 214 บาท แล้วก็ฟรีค่าส่งนะคะ นี่ อร่อยทุกคน ถ้าใครอยากลองชิมมาไปสั่งได้นะ ในแอปน้ำเงิน Lazada แนะนำเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดใจให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย